มือเราดำเนี่ยครับว่าถามว่าช่างเขาเอาอะไรล้างมือถึงจะสะอาดนะครับสะอาดเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวช่างโมดจะมาบอกเคล็ดลับนะครับ เคล็ดลับที่ว่าช่าง ทำงานสกปรกเปื้อนน้ำมันนะครับเปื้อนน้ำมูกน้ำมูกน้ำมันหรือ หรือ งานก่อสร้างก็แล้วแต่นะครับ จะเปลี่ยนปูนเปลี่ยนทรายนะครับ มือเราจะเลอะนะครับจะดำจะ หรือชาวไร่ชาวนานะครับขี้เลนนะครับขี้เลนอ่ามือเปื้อนนะครับ ช่างโมดจะมาบอกว่าเขาเอาอะไรล้างมือนะครับเขาเอาอะไรล้างมือ นี่ครับขาวกว่าหน้าผมอีกนะครับขาวกว่าหน้าผมอีกนะครับ <laughs> นี่นี่ครับตามเล็บตามอะไรสะอาดนะครับนี่เห็นไหมนะครับนี่นี่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าวันนี้เดี๋ยวช่างโมดจะมาบอกเคล็ดลับดีๆนะครับ ช่างนะครับคือคือเรา มือเราดำเนี่ยครับว่าถามว่าช่างเขาเอาอะไรล้างมือถึงจะสะอาดนะครับสะอาดเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวช่างโมดจะมาบอกเคล็ดลับนะครับ เคล็ดลับที่ว่าช่าง ทำงานสกปรกเปื้อนน้ำมันนะครับเปื้อนน้ำมูกน้ำมูกน้ำมันหรือ หรือ งานก่อสร้างก็แล้วแต่นะครับ จะเปลี่ยนปูนเปลี่ยนทรายนะครับ มือเราจะเลอะนะครับจะดำจะ หรือชาวไร่ชาวนานะครับขี้เลนนะครับขี้เลนอ่ามือเปื้อนนะครับ ช่างโมดจะมาบอกว่าเขาเอาอะไรล้างมือนะครับเขาเอาอะไรล้างมืออันนี้เดี๋ยวช่างโมดก็จะมาบอกเลยนะครับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวช่างโมดก็จะจะมีทรายนะครับทรายเดี๋ยวช่างโมดก็จะไปกรอกทรายก่อนนะครับพอดีวันนี้เอามาทำ ร้านใหม่นะครับก็ ต่อเติมร้านนะครับ เราก็เดี๋ยวช่างโมดก็จะไปกรอกทรายนะครับเดี๋ยวกรอกทรายก่อนนะครับ ทรายอะไรก็ได้ละเอียดก็ได้หรือทรายหยาบก็ได้นะครับนะ นี่นี่เคล็ดลับของช่างโมดนะครับนี่ครับกรอกเขาเลย นี่ครับเอาไปเลยครับไปเลย นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่พอประมาณพอประมาณนะครับพอประมาณ นี่ครับผมนี่ประมาณนี้นะครับทราย อ่า นี่ทรายนะครับทราย นี่ทรายได้แล้วนี่ทีนี้เราก็ ซันไลนะครับซันไลซันไลก็ได้หรือแฟบก็ได้นะครับแต่ ถ้าเราใส่แฟบมันจะ มันจะกัดมือนะครับบางทีผู้หญิงหรือบางทีมือเขา ขาวสะอาดนะครับแต่แฟบ มันจะกัดนะครับแต่ซันไลไม่เป็นไรนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่ประมาณนี้ นี่ซันไลก็เทใส่เลยนะครับ นี่เอาวางไว้ให้ลูกน้องหรือให้ ไว้แต่ล้างมือนะครับอย่างผมก็ทำไว้ล้างเองนะครับไปล้างเองนะครับ อันนี้ อ่าขั้นตอนนี้ผมไป ผมไป ผมไปเที่ยวทะเลมานะครับพอดีผมมือผมเปื้อนนะครับก็เลยเออดินทรายนี้มันก็เข้าท่าดีนะครับทรายทะเลนะครับก็ล้างล้างขัดก็ออกครับแต่ถ้าเราใส่ ไอ้ผงซักผ้าหรือแฟบหรือซันไลต์คงจะ ดีนะครับแล้วเขย่าเลยครับเขย่า คงจะสะอาดนะครับนี่ เนี่ยทั้งหมดก็ เขย่าให้เข้ากันนะครับเขย่า เขย่าให้เข้ากันเนี่ย อืม เขย่านะครับ เนี่ยมือเปื้อนๆนี้ ล้างออกดีนะครับ เขย่าให้เข้ากันเลยนะครับเราก็ใส่ ขวดไว้อย่างนี้นะครับเวลาเราล้างเราก็ เทล้างเดี๋ยวช่างโมดจะล้างให้ดูนะครับ ช่างโมดจะล้างให้ดูนะครับช่างโมดจะล้างให้ดู นี่ประหยัดนะครับประหยัดแฟบ เดี๋ยว แล้วช่างโมดตักน้ำมาล้างให้ดู ใกล้ๆเลยครับจ่าๆเลยนะครับเพราะว่าเวลาทำงานก่อสร้างหรืออะไรก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ เนี่ยครับน้ำนะครับน้ำเนี่ยทีนี้เราก็ ผสมเข้าที่แล้วเราก็ มาเทมาใส่มือเลยครับ อ่าเทมาประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เนี่ย เนี่ยจะเนี่ยจะจะล้างให้ดูนะครับนี่ มีคราบน้ำมันนะครับคราบน้ำมัน แฟบหรือซันไลก็ไม่ออกนะครับอยู่ในเล็บในอะไรก็นะครับนี่ ถูเลยครับถูเลย นี่ประมาณนี้นะครับ ถูทั่วๆถึงเลยนะครับเนี่ย เนี่ยซันไลกับทรายนะครับผสมกันนะครับเดี๋ยวดูดู นี่เอาน้ำ นี่ครับ เนี่ยครับ ช่างเขาทำไมมือเปื้อนๆเวลา เขากินข้าวกินอะไรนะมือทำไมสะอาดนะครับนี่นี่นี่ก็ทำแบบนี้นะครับ หรือเราจะล้างแต่แฟบก็ไม่ก็ไม่สะอาดนะครับ นี่ครับ นี่ก็ไม่สะอาดนะครับนี่ อืม อืม ถ้าไม่พอเราก็เอาใส่อีก อืม นี่เราล้าง ให้เสร็จทีเดียวเลยนะครับนี่ตามเล็บตามอะไรทรายมันจะซ้อนใส่เข้าไปใน ไอ ตามเลือบตามอะไรของมือเรานะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่มือ ล้างจนกว่าเราจะมั่นใจว่าสะอาดนะครับนี่ นี่เคล็ดลับเคล็ดลับของช่างนะครับที่ทำมือทำไมไม่เนี่ยตามเล็บตามอะไรเราถูไปนะครับถูถูเลยนะครับ เนี่ยตามเล็บตามอะไรเราถูไป เนี่ยตามง่ามมือง่ามอะไร เนี่ยตามเล็บตามอะไรเราก็ ถูไปเลยนะครับมันจะมันจะซ้อนใช้ขัดนะครับขัด ขัดไอ้มือเรานะครับอ่าอ่าล้างได้พอประมาณแล้วเราก็ ไปล้างน้ำเปล่าเลยนะครับ อ่ะมาดูล้างน้ำเปล่านะครับ ดูไปพร้อมๆกันเลย ล้างน้ำเปล่า นี่นะครับ นี่ นี่ครับขาวกว่าหน้าผมอีกนะครับขาวกว่าหน้าผมอีกนะครับ <laughs> นี่นี่ครับตามเล็บตามอะไรสะอาดนะครับนี่เห็นไหมนะครับนี่นี่นะเคล็ดลับเดี๋ยวช่างเขาทำไมมือเป็นเปื้อนเขาทำไมนะครับนี่เอ๋ขาวกว่าหน้าผมอีกนะครับ นี่ถ้าอยากให้หน้าขาวก็ใช้ได้นะครับหน้าขาวก็ใช้ได้นะครับ <laughs> นะครับนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นครับก็มีสไลด์ แล้วก็สายนะครับเคล็ดลับของช่างโมทย์นะครับ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับมาบอกเคล็ดลับนะครับผม ครับโอเคมาบอกเคล็ดลับครับสวัสดีครับ ถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อ เดี๋ยวมีอะไรดีๆช่างโมทย์จะมาบอกนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับมืออย่างขาวไหว้อย่างงามสวัสดีครับ